DSI/ส่งสำนวนพร้อมกับผู้ต้องหาคดีกำนันนกฮั้วประมูลโครงการในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเสนออัยการสั่งฟ้อง สี่สิบเอ็ด รายตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนกรณีบริษัท ป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดและบริษัท ป.รวีกนกก่อสร้างจำกัด ซึ่งมีนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในจังหวัดนครปฐมเป็นผู้ชนะการประมูลเข้าทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กว่า หนึ่งพันห้าร้อย โครงการ ความเสียหายหลายพันล้าน โดยเชื่อว่ามีการตกลงร่วมกันในการเสนอราคาเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะให้ประโยชน์แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้มีสิทธิทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐโดยหลีกเลี่ยงการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมหรือโดยการกีดกันมิให้มีการเสนอสินค้าหรือบริการอื่นต่อหน่วยงานของรัฐหรือโดยการเอาเปรียบแก่หน่วยงานของรัฐอันมิใช่ เป็นไป ในการประกอบธุรกิจปกติอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. สองห้าสี่สอง และอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีคำสั่งให้กรณีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง คดีความผิดทางอาญาที่มีผู้ทรงอิทธิพลที่สำคัญเป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนโดยคดีดังกล่าวมีพนักงานอัยการสำนักงานสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดเข้าร่วมทำการสอบสวนกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษตั้งแต่เริ่มทำการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วสามารถดำเนินคดีกับกระบวนการที่จะฮั้วประมูลในโครงการประมูลด้วยวิธีประกวดราคาทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่ทำให้รัฐบาลเกิดความเสียหายจำนวนมากและในวันพฤหัสที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังไสผู้อำนวยการกองคดี ความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐนายสุภากูลพิชิตกุลรองผู้อำนวยการนายวิโรจน์ทูคำมีรองผู้อำนวยการนายโยธินธรรมสุรีผู้อำนวยการ ส่วนคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหนึ่ง นางภัทรพรวิจิตรทัศนาผู้อำนวยการส่วนคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐสองและนายนราจันทร์พ่วงผู้อำนวยการส่วนอำนวยการคดีสำนวนการสอบสวนคดีพิเศษ กรณีดังกล่าวจำนวน สี่สิบแปด แฟ้ม รวม หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสาม แผ่น พร้อมความคิดเห็นให้ฟ้องผู้ต้องหา สี่สิบเอ็ด ราย ส่งพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริต โดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาในข้อหาตกลงร่วมกันในการเสนอราคาเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะให้ประโยชน์แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐโดยหลีกเลี่ยงการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมหรือโดยการกีดกันมิให้มีการเสนอสินค้าหรือการบริการอื่นต่อหน่วยงานของรัฐหรือโดยการเอาเปรียบแก่หน่วยงานของรัฐอันมิใช่เป็นไป ในทางการประกอบธุรกิจปกติร่วมกันเป็นธุระในการชักชวนให้ผู้อื่นร่วมตกลงกันในการเสนอราคาร่วมกันให้ขอให้หรือรับว่าจะให้เงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ผู้อื่นเพื่อประโยชน์ในการเสนอราคาโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะจูงใจให้ผู้นั้นร่วมดำเนินการใดๆอันเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐหรือเพื่อจูงใจให้ผู้นั้นไม่เข้าร่วมในการเสนอราคาหรือถอนการเสนอราคาเรียกรับหรือยอมจะรับเงินหรือทรัพย์สินอื่นหรือประโยชน์อื่นใดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความคิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. สองห้าสี่สอง มาตรา สี่ และมาตรา ห้า ประกอบกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม ซึ่งในวันนี้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ส่งสำนวนสอบสวนดังกล่าวพร้อมกับตัวผู้ต้องหาจำนวน สี่สิบ ราย ให้พนักงานอัยการ ยกเว้นกำนันนกที่อยู่ระหว่างถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครในคดีอาญาหมายเลขดำที่ อ สามหกเก้าสี่ทับสองห้าหกหก ของศาลอาญาและคดีอาญาหมายเลขดำที่ อท สองศูนย์หกทับสองห้าหกหก ของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ทั้งนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษมีการบังคับใช้กฎหมายทางอาญาเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญและประชาชนให้ความสนใจอย่างกว้างขวางเป็นไปตามดัชนีนิติธรรม โดยมีการบูรณาการร่วมกันกับหลายหน่วยงานทั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมบัญชีกลาง กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น เครือข่ายภาคประชาชน อาทิ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน เครือข่ายต่อต้านการฮั้วประมูลในพื้นที่โดยการบูรณาการ ความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เป็นนโยบายหลักประการสำคัญของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐ และกระทรวงยุติธรรม เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการป้องกันปราบปราม สืบสวนสอบสวนคดีในความรับผิดชอบ เพื่อให้การบริหารองค์กร มีความยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาลต่อไป ภูวนัทแสงงาม พี พี News Thailand รายงาน ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด รับซื้อรถบ้านเข้าเต็นท์ทั่วไทย ซื้อเงินสดปิดไฟแนนซ์ให้ รถหรู เก๋งกระบะ ยุโรป สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด แปด แปด